ของพวกใครกันเนี่ยครับ เฮ้ย ไอ้ทอง ช่วยกูด้วย ไป เอาละเดี๋ยวไป ไปไปไป ตังกู ไอ้เวร สี่บาทก็ไม่ให้ห้าบาทก็ไม่ให้
นางสน พยายามวิ่งหนีเจ้าบุญหนักครับ เจ้าบุญหนักก็ตามมาติดๆเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ครับ
อีสน หยุดนะ
โอ้โห นี่ เฮ้ย นี่ก็ หวังจะแทงครับ โอ้โห
สน ลุก อีสน
อะไรวะ
ลุกขึ้นมา
กูไม่ลุก มึงอยากลุกมึงก็ลุกขึ้นเองสิ
สน ลุกขึ้นมาคุยดีๆก่อน
เรียกอยู่ได้แล้วหรือ
กูไม่ได้ไม่อยากลุกหรอกมึงลุกไม่ไหว
เสือกรู้ทันกูอีก จะบอกพ่อมึงจ่ายค่าตัวกูเยอะๆเลยนะ
เขามีโบนัสให้
มามึงยิ้มอะไร มีสภาพ
ลุกขึ้นมาดีๆ
เอ๊ะไอ้นี่นี่แล้วหรือ
นี่
ก็คนน่ะ มันอ้วนมันก็ลุกยากสิวะ มึง มึงลุกง่ายมึงก็ลุกของมึงไปเองสิ มึงไม่ต้องมาบังคับกู
พูดไม่เพราะเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องบ้านนอกมันก็ต้องมีบ้างมึงกูแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็จะอยากได้ยิน ความพูดที่มันเพราะเพราะบ้าง เรียกพี่สิหนู
มึงนี่เยอะนะ เลือดพ่อมึงแรงนะ ไม่มีทาง คนอย่างกู อีสมลูกกำนันสน กูจะไม่จ๊ะจ๋ากับมึงกูจะเรียกมึงไอ้หนักนะมีอะไรป่ะ มีอะไรป่ะ
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนักไอ้หนัก
นะ
โอ๊ย
พี่หนัก
พี่หนัก โอ้ยมือหรือตีนวะน่ะ
มันต้องอย่างนี้จ้ะ ฆ่าไม่ได้ด้วยบุปการี
ฮะ มึงทำกูซะขนาดนี้มึงยังนับถือกูอีกเหรอ
มันเป็นการแสดง
ไอ้หนัก
นี่
ใครใครไปเข้าฝันมึงให้มึงเขียนหนวดอย่างนี้ หาเทวดาส่งกระเบื้อง
อย่าพูดมากเลยสน
มึงทำไมกู
พูดว่าอะไรนะมึงจะทำอะไร จะทำอะไรจะเมียน้องสาวกู
อ๋อ กูก็จะให้ลูกน้องพ่อกูไปฉุดอีเนียนน้องมึงมาข่มขืนสิวะ
<laughs>
ได้ยินมะชัดปะ
อีสน มึงพูดมาเนี่ย มึงลืมตัวไปหรือเปล่า
ทำไม
ว่ามึงก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ก็เป็นผู้หญิงไม่แปลกอะไร
นี่ มันไม่แปลกหรอก แต่ก่อนที่ลูกน้องพ่อมึงเนี่ย จะไปข่มขืนจะเมียน้องสาวกู เดี๋ยวกูเนี่ย จะเกณฑ์คนทั้งคนฆ่าการ้องมาข่มขืนมันก่อน นี่
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวกูจะให้คนข้างฉากข่มขืนมึงคนแรกเลย
มึงปรึกษาเขาหรือยังว่าเขาเขาไหวหรือเปล่า กูว่า
เอ้ยอย่าดูถูก
กูว่าสบายอยู่แล้ว มึงดูกูเดินซะก่อน โอ้ย ขอบพระคุณค่ะพี่สิงห์
ได้
โอ้ย ขอบคุณค่ะมัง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  เหนื่อยชิบหายเลย ขอบพระคุณค่ะน้องตาย ได้ค่าน้ำเกลือกูแล้ว
ค่ายาความดัน
มึงรู้มะ ไหนคนไหนที่มึงจะให้มาข่มขืน
นี่นี่นี่นั่งข้างฉากอยู่นี่ คนแรกเลย
ไหนกูเห็นหน้าไม่ถนัดเนี่ยโผล่มาสิแปรมมาสักหน่อยสิ มึงไอ้เวร มึงถามว่ามึงดูสารรูปพ่อมึงซะก่อน ฮะ
พูดให้ดีๆ
เดินก็จะไม่ไหวแล้วมีปัญญาปีนเตียงขึ้นไปมะ มึงถามมาสิทุกคืนเนี่ยเขานอนบนเตียงกูหรือเปล่า
มึงก็นอนฟูกสิอีสน
กูไม่ชอบกูชอบเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ฮะ
ทำไมฮะ
มีปัญญาไหม
ทำไมทำไม ทำไมคนนี้ทำไม
แค่ปีนเตียงก็ไม่ไหวแล้วโอ้เอ้ย พวกไก่อ่อน
เฮ้ย นี่ อย่าดูถูกนะนี่จะเปรียบได้เหมือนไก่เดือย
อะไรนะแหมพ่อมึงอะนะอ๋อ
นี่ เวลาตีแต่ละอันนี่นะโอ้โหแทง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 เย็บไม่ทันเลย
คุย
มึงดูถูกกันไปแล้ว
แหมแม่คุณพ่อมันชอบเล่นไก่มาก่อนโอ้โหไก่เดือยซะด้วย ถ้ามาก่อนนี่กูไม่เถียงโว้ย แต่วันเนี้ยกูเถียง
อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูมา
ไม่ตายดูสิ
มาด้วยมาด้วย
มึงดูท่าเดินกูซะก่อนแล้วใจขนาดไหน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ คุณค่ะ พอเล่นแล้วมันมันนะมันเบาไม่ได้ มันลืมตัว กูจะบอกให้ มึงไม่ต้องมาคุยเลย แหม คุยว่าเป็นไก่เดือยโอ้โหจะตีแล้วจิกได้แล้วแทงไม่นับเลยเหรอเย็บไม่ทันเลยเหรอโถเอ้ย ถ้าเป็นไก่นะโว้ย ถ้าเป็นไก่เดือยก็เดือยทู่ ถ้าเจอกูสักครู่ประเดี๋ยวก็เดือยพับ ไม่เชื่อมึงลองไปขอดูเลย ไม่กระดิกกระเดี้ยไปไหน
อีสน
ทำไม อ้าวตายเร็ว มึงปากดีนะ
นะครับ <laughs> แม่บอกเบาๆหน่อย รุ่นนี้ไม่ต้องถนอมแล้ว
ตายสลาม รุ่นนี้ต้องถนอมให้ดูได้นานๆนะ ฮะ
นี่ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มึงตบกูจังเลยเนี่ย
ตบเล่นๆ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะตบจริงแล้วนะ
อันนั้นนั่นนั่นมีตบเล่นๆด้วย
รู้จัก รู้จักโอเลี้ยงไหมที่เขาใส่นมอะ
เอาเลี้ยง
เรียกว่าตบยกล้อ
ที่หัวเราะเป็นภาษาสเปนเสียใจหัวเราะไม่เป็น สอนราม นี่มึงจะตบกูแบบตบยกล้อนะฮะโอเลี้ยงใส่นมสดว่างั้นเหรอ ฮะ
ทำไม
ยกเป็นยกสิวะ
อ้าว
ไม่ได้ยกมาซะนานจะลืมอีท่ายกซะแล้ว
แม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใครแล้วเดี๋ยวข่มขืนอีสนเองเลย
เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเป็นพ่อมึงได้ไหม
อย่าปากดิ
เห็นกูอย่างเงี้ยกูไม่ยอมมึงนะเว้ย
ชี้ช้าอีสน ที่ตัวแสบ
เสร็จแล้ว
อย่างมึงต้องใช้แบบนอกระบบ
มา
ต้อง จูบตบจูบตบ
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว
แล้วใช้ ระบบบทบี
โอ๊ยสาดิ
ทำไม
มึงนึกว่ากูกลัวเหรอกูชอบ กูแล้วนะ เดี๋ยวกูหายใจเดี๋ยว อย่าทำเป็นซาก นะไอ้เสียว มันเลย
เดี๋ยวก็รู้
อย่าทำเป็นซากนะไอ้เสียวเอ้ย มึงมันเขี้ยว ถึงมึงมันเขี้ยว กูนะ
ทำไม
เอ้ย
อย่ามาอย่ามาท้าทายนะ
เฮ้ย จะชกกี่หนจะชนกันกี่พัก เฮ้ยกูก็ไม่อยากจะหนี มาเลย มาเลย
กูจะไม่พักยก กูจะชกยาว
เก่งจริง มึงก็เข้าเข้าเข้า มาส
ๆ
ิ มาเลย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเจอกู
เอาละครับ
มากครับ
มึงจะข่มขืนกูใช่ไหม ไปไหนล่ะ มาเลย
ฉากนี้ดูลิเกครอบครัวเขาเล่นกันครับท่านผู้ชม
ยังไง ฮะ ไม่ยังไม่เข้าข้างเลย ไปไหนสอน ท้าทายเหรอ ฮะ
ไม่กลัวครับนางสร้อยสน
หน้าเวทีเงี้ยเข้าไปข้างหลังโอ้โหนอนไม่เผื่อที่ให้นั่งเลย
ดูที่ว่าเจ้าบุญหนัก จะนำนางสนมาเป็นเมียได้หรือไม่ โอ้โห เฮ้ย
สอน เล่นแรงเหรอฮะ เล่นแรงเหรอ
โอ้โห ฮะ นี่ครับถ้าเป็นกระท้อนก็ต้องทุบมันก่อนครับ โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โห เออ เล่นนางสนแย่เลยครับ มองนางสน
อย่าพูดอะไร อะ รู้อยากจะพูดอะไร
ไอ้นะ
ว่าไง
กูถามหน่อยกูข้องใจ อีเที่ยวแรกเนี่ยของใคร
เที่ยวแรกของกู
ของมึงเหรอ อืมถ้าทางจะใช่วะ แล้วอีเที่ยวหลังเนี่ย มึงอย่าบอกนะว่าของมึงอะ
ไม่ใช่ของกูแล้ว
กูได้กลิ่นละมุดด้วย
ทำไม
อีอันนี้ของเจ้าเก่าของกูแน่เลยใช่ แหมเก่งจังเลยอยากจะโชว์ มีเวลาอยู่บ้านแม่งนอนไม่ขยับเลย
เหนื่อยคนทำงานก็ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องเลยมึงจะทำอะไรกู มึงจะข่มขืนกูใช่ไหม
ใช่
มึงจะพากูไปไหน
ไปที่ไหน
ค่าโรงแรมไม่ต้อง
ทำไม
กูไม่นิยม มึงแน่จริง มึงเจอกูหลังเมนนะ ถ้าการร้องไม่ได้ มึงไปเจอกูหลังเมนวัดโพเผือกมา
สอนมึงอย่าดูถูกกูนะ
มา
ไป เอาสิวะ
แน่จริงถ้ามึงมีปัญญากูพา เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย บวชก็แล้วเรียนก็แล้ว น้อยเสือกจะมีเมียและไม่มีปัญญา มึงนี่เหมือนพ่อมึงแท้ๆไปไหนขอพี่ตรงไหน หมดแรง ไป แม่จ๋า สนคงจะต้องกราบลำกลางไปแล้วนะคะ ไม่ว่ากันนะคะที่รักสอนราม เดี๋ยวเผื่อค่ะ